สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้พี่จอยมายืนรอผู้ชายอยู่ชายป่ามองซ้ายมองขวาไม่มาสักทีไปแล้วไปแล้ว มาพร้อมวัตถุดิบคือบวบค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้กระแสกินบวบกินบวบมาแรงต้องอินเทรนด์สักทีหนึ่งค่ะ เมนูบวบนะคะ มีบวบมีกระเทียมแกะแล้วก็มีไข่แต่มีไส้กล้วยมาด้วย ไม่รู้เหมือนกันว่าไส้มาทำไมนะคะให้มันเต็มเต็มตะกร้าแค่นั้นเองว้าอ้อว้าอ้อ ถึงตุ้งถึงตุ้ง <laughs> มาทำกับข้าวถึงตุ้งถึงตุ้ง ทำเมนูผัดบวบ ถึงตุ้งถึงตุ้งมาทำกันเลยถึงตุ้งถึงตุ้ง คำตัวเองค่ะทุกคนค่ะได้บวบมาไปเจอก็ตัดหัวตัดท้ายไปนี้นะคะ ทุกคนค่ะไม่ได้ใช้มีดค่ะวันนี้อะแดปอะแดปนะคะใช้ที่ปอกผลไม้นะคะ มันจะใช้แทนกันได้แล้วก็ใช้ได้ดีทีเดียวไปจอยลองแล้วนะคะเลยเอามาทำให้ทุกคนดูนะคะ ทุกคนค่ะเริ่มจากหลบเลี่ยมก่อนค่ะหลบเลี่ยมกันด้วยคนมีเลี่ยมบวบมีเลี่ยมขบไม่ได้ค่ะทุกคนค่ะ หลบเลี่ยมไปเรื่อยๆนะคะเปาะจนว่าเนื้อข้างนอกที่แข็งๆออกให้หมดเลยค่ะทุกคนค่ะเปาะไปทีละชั้นทีละครั้งนะคะให้ได้บวบแบบสะอาดเอี่ยมอ่องแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำเชียงๆค่ะทุกคนค่ะหั่นในหมดทั้งลูกเลยนะคะ วันนี้พี่จอยเปลี่ยนมาใช้เคี่ยงพลาสติก เพราะว่ามันน้ำหนักเบาทำความสะอาดง่ายยกไปยกมาง่ายด้วยนะคะ ไม่ลำบากเลยยากเค้นแต่อย่างใดนะคะหั่นเนี่ยมันหมดทั้งลูกเลยนะคะ ทุกคนค่ะหั่นให้หมดลูกเลยนะคะ ให้ทีละชิ้นทีละชิ้นเพื่อความสวยงามนะคะ ไม่ต้องเล็กมากแล้วก็ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ เอาให้พอดีคำปะเราปะเรา <laughs> แล้วก็ใส่กะละมังที่มีน้ำแช่ไว้นะคะ แล้วก็ล้าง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 นะคะล้างขย้ำขย้ำขย้ำแต่อย่าแช่บวบไปในน้ำนานนะคะ ทุกคนคะมันจะทำให้บวบเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ ดูดน้ำไปเวลาผัดมาเลยน้ำบวบจะเยอะและจะไม่อร่อยนะคะล้างให้สะอาดแล้วก็เอาบวบเนี่ยนะคะ มาใส่จานไว้เตรียมสำหรับการปรุงในขั้นตอนต่อเรียบร้อยไปค่ะวัตถุดิบตัวนี้บวบค่ะบวบนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อมาพี่จอยมาทุบกระเทียมนะคะทุบกระเทียมที่เป็นกลีบๆทีละกลีบทีละกลีบไปปั้งปั้งปั้งให้มันนักนักเนียนเนียนเขาจะได้รู้ว่าบ้านนี้สาวบ้านนี้ยังมีแรงเหลือเฟือค่ะทุกคนค่ะแล้วก็มาซอยยิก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 ไม่รู้เป็นอะไรติดใจซอยยิกยิกยิกทำกี่เมนูก็ยิกยิกยิกอยู่นั่นแหละยิกยิกยิกนะคะ ทุกคนค่ะซอยให้มันละเอียดค่ะทุกคนค่ะเวลากินเข้าไปบางทีแบบบางคนไม่ชอบแบบรสชาติกระเทียมโดนชิ้นเยอะๆจะไม่อร่อยนะคะ ทุกคนค่ะก็เลยซอยให้มันยิกซอยเสร็จแล้วนะคะ จะได้กระเทียมหน้าตาเป็นแบบนี้แบบนี้ค่ะทุกคนค่ะเล็กละเอียดดีทีเดียวแรงเยอะแรงเยอะค่ะ นะคะ แล้วพี่จอยก็จะมาตอกไข่ใส่ถ้วยนะคะทำไมต้องตอกไข่ใส่ถ้วยด้วยตอนนี้อากาศมันแปรปรวนค่ะทุกคนค่ะเราไม่รู้ว่าไข่ใบไหนฟองไหนมันจะตายโขมตายโขมค่ะทุกคนค่ะก็ต้องมา test กันสักนิดนึงนะคะ ใบแรกผ่านใบที่สองบ้านโอเคปลอดภัยค่ะทุกคนค่ะซองใบอย่างดีอย่างดีเลยนะคะตอกไข่แบบนี้ได้มาหน้าตาแบบนี้แล้วก็เก็บเอาไว้ก่อนพักไว้ก่อนสำหรับขั้นตอนการปรุงค่ะ โอเค พร้อมกันแล้วเตรียมขั้นตอนต่อไปนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็เทน้ำมันลงไปค่ะทุกคนค่ะวันนี้ก็ใช้น้ำมันพืชเหมือนเดิมปกติใช้น้ำมันหมูนะคะเมนูในความทรงจำมันต้องใช้น้ำมันหมูแต่วันนี้ใช้น้ำมันพืชค่ะทุกคนค่ะใส่กระเทียมซับที่ซับจนละเอียดเนียนเจ๊กเจ๊กลงไปนะซับๆนะคะ แล้วก็เนียนพอเนียนแล้วก็มาใส่กระทะนะคะ คั่วคั่วนะคะ ผัดผัดให้กระเทียมหอมเถอะค่ะให้เรื่องหอมแต่ถ้ามีหอมนี่ไม่ได้นะต้องหอมเท่านั้นค่ะหอมเป็น3บ้าน8บ้านเลยทีเดียวนะคะ ให้มันได้ทีแล้วค่ะทุกคนค่ะ อันนี้คือได้ทีแล้วพี่จอยก็ใส่บวบลงไปผัดเลย บางคนใส่บวบก้อนใส่ไข่ก้อนก็ได้นะคะ แล้วแต่แต่ละคนแต่ละบ้านมีสูตรมีเทคนิคไม่เหมือนกัน แต่บ้านพี่จอยผัดแบบนี้ทำแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ ผัดบวบไปพอสลดนะคะพอให้สลดอย่าให้สุกมานะคะ ทุกคนค่ะผัดสักระยะนึงมาปรุงรสพี่จอยใส่เกลือไปนิดนึงค่ะ แล้วก็ตามด้วยอีตัวที่ใช้ปรุงรสก็คือในส่วนของ อะไรนะ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ น้ำตาลทรายค่ะทุกคนคะปรุงแค่สองอย่างคือเกลือกับน้ำตาลทรายแล้วก็มาผัดผัดผัดให้มันเข้ากันนะคะ ตามด้วยไข่ลงกลางกระทะเลยค่ะทุกคนคะใส่ไข่กลางกระทะช่วงนี้อย่าเพิ่งคนนะไม่งั้นไข่มันจะเละแล้วมันจะไม่น่ากินนะคะ มันจะแบบไข่เละเทะเป๊ะตุ้มเป๊ะไปเลย มันจะไม่น่ากินรอให้ไข่มันเซ็ตตัวสักครู่นะคะทุกคนคะสักครู่สักแป๊บเดียวสักพักนะสักพักเดี๋ยวไหม <laughs> เอาสักครู่สักแป๊บพอนะคะ มีการแบบตัดล้อมตัดล้อมนะคะ นี่ไงเพราะว่าไข่มาเซ็ตตัวเราก็มาพลิกไข่แบบนี้นะคะ ทุกคนไข่มันก็จะเป็นชิ้นชิ้นทีนี้เลือกกินง่ายเลยใครกินบวบกินไปใครกินไข่กินไป <laughs> มันคือบวบผัดไข่แน่เพราะว่านี่นะคะคลุกคลุกกันมันเข้ากันแบบนี้นะคะ แล้วก็ชิมรสชาติก็น่าวัตถุใจหรือยังนะคะ เติมน้ำไปสักนิดนึงนะคะเพราะว่ามันดูแห้งไปนะคะทุกคน เพราะว่ามันดูแห้งพอแห้งเกินไปก็ไม่อร่อยน้ำเยอะเกินไปก็ไม่อร่อยผัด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 นะคะ ตอนนี้เสร็จสับแล้วตักใส่จานค่ะ ใส่จานเดิมเลยไม่อยากบอก <laughs> จ่ายจานเดิมนะคะ ตักใส่จานแบบนี้เลยนะคะ เมนูบวบผัดไข่ไข่ผัดบวบที่พี่จอยเคยกินในวัยเยาว์ในวัยเด็กนะคะ ก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะส่วนรสชาตินั้น มันก็อยู่ที่แต่ละคนนะคะ ว่าชอบรสชาติแบบไหนแต่สำหรับพี่จอยก็คือรสชาติชอบรสชาติแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะทำง่ายๆ เมนูนี้ทำง่ายแล้วก็กินง่ายด้วยค่ะทุกคนค่ะแล้วก็อร่อยแต่เมนูเนี้ย ทำเสร็จต้องกินเลย ถ้าไว้นานๆมันจะไม่อร่อยทุกคนค่ะ ยิ่งแบบทำเสร็จร้อนๆแล้วไปกินเลยนะ จะแบบอร่อยอร่อยมากเลยค่ะทุกคนค่ะ เมนูบวบผัดไข่ ไข่ผัดบวบ เสร็จแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้ แบบนี้ น่ากิน น่ากิน ไปค่ะ เดินทางไปหน้าบ้านค่ะทุกคนค่ะ จะไปชิมกันหน้าบ้าน ให้เดินดีๆเว้ย เดี๋ยวดุดไปอดกินแล้ว <laughs> ยิ่งมีคนเรียบร้อยอยู่ด้วย เดินค่ะ รีบไม่ได้รีบ ไม่ได้รีบนะคะ แต่ว่าแบบถ้าวิ่งได้จะวิ่งเลย อยากไปถึงโต๊ะ อยากไปกินข้าวเร็วๆ <laughs> ไม่ค่อยจะเท่าไรเลย นี่ค่ะ ถึงโต๊ะแล้วนี่นะคะ เป็นเมนูบวบผัดไข่ฝีมือฉันนะคะ บวบผัดไข่เมนูในความทรงจำในวัยเด็กนะคะ มีไก่ทอด อันนี้ซื้อมาเสริมนิดนึงนะคะ ซื้อมาเสริมนะคะ ไก่ทอดนะ เป็นไก่ทอดแบบว่าทรงเครื่องนะคะ แล้วก็มีผักนะคะ วันนี้เป็นผักลวก มีฟักเฟก้า มีใบเหลียงนะคะ มีฟักกระเจี๊ยบ แล้วก็มีข้าวโพดอ่อน แล้วก็น้ำพริกกะปิ ซื้อมาเองค่ะ ซื้อมาเอง วันนี้ไม่ได้ตำค่ะทุกคนค่ะ น้ำพริกกะปิซื้อมาเองนี่นะคะ เมนูวันนี้สำหรับมื้อ หน้าตาน่าทานไหมคะทุกคนคะ เอาละ ไม่รอช้า เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ คุณสามีล้ำหน้านะคะ ติดเครื่องไปก่อน ยาว ยาว ยาวไป คนที่เป็นภรรยาอย่างเราจะรออยู่ใยละค่ะทุกคนค่ะ สตาร์ทเครื่องไปแล้วเร่งเครื่องตามไป ติด ติด ติดนะคะ วันนี้กินกันแค่สองคนค่ะ ลูกสาวยังไม่หิวนะคะ กินข้าวกับคนรู้ใจ <laughs> กับข้าวถูกปาก <laughs> บรรยากาศดีๆ <laughs> เป็นอะไรที่มีความสุขมากค่ะทุกคนค่ะ แล้วยิ่งย่างยิ่งเลยนะกับข้าวแบบนี้นะคะ ผักน้ำพริก เป็นอะไรที่ถูกปากถูกใจที่สุดเลย เอา เขาเรียกว่าอะไรนะ เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม ขอแจ้งให้ทุกคนทราบอีกอย่างเลยนะคะ ว่าวิธีการทำอาหารของพี่จอยอ้างอิงจากประสบการณ์ในวัยเด็กนะคะ ทุกคนคะ วิธีการทำกับข้าวบางทีอาจจะไม่เหมือนกับแต่ละบ้านนะคะ แล้วก็ในคนที่มีความรู้ในเชิงการทำอาหาร พี่จอยต้องขอโทษด้วยนะคะ ขอย้ำอีกทีว่าทำตามประสบการณ์ในวัยเด็กค่ะทุกคนค่ะ ผู้หญิงธรรมดา ผู้หญิงบ้านๆ กับเมนูบ้านๆ ค่ะทุกคนค่ะ ฝากทุกคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ออกแนวลิเกซะแล้วเว้ยนะคะ ฝากทุกคนไว้ด้วยนะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ พี่จอยจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆ แนวนี้มาให้ทุกคนได้ดูได้ชมกันต่อไปเรื่อยๆ ค่ะ ก่อนจะจากกันไปมันก็ต้องมีธรรมเนียมปฏิบัติ มันก็ต้องจากด้วยคำคมและคติเตือนใจกันแล้วนะทุกคนคะ ว่าจะให้ไปแบบมือเปล่าๆ เปล่าๆ ได้ยังไงใช่ไหมคะ งั้นเรามาจากลากันวันนี้ด้วยคติเตือนใจและคำคมกันเลยดีกว่า นั่นก็คือ มือที่มีค่าคือมือที่ฉุดเราขึ้นมาตอนเราล้ม คำพูดที่มีค่าคือคำพูดที่ได้มาตอนเราหมดกำลังหายใจ อาหารที่มีค่าคืออาหารที่ได้มาตอนเราใกล้ตาย ลมหายใจที่มีค่าคือลมหายใจที่มาตอนเราไม่หายใจ คนที่มีค่าคือคนที่ไม่ทิ้งเราไปตอนที่เราไม่เหลือใครในชีวิต คำคมคติเตือนใจสำหรับวันนี้